เออ นี่ก้อย ต้นตัดสินใจแล้วนะ ต้นว่าจะไปสมัครเข้าอาสาช่วยเหลือสังคมอ่ะ
ก็ดีนะ งั้นก้อยไปด้วยก็จะได้มีเพื่อนไง
พี่ตาลครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ ผมเจอน้าชัยครับ
ฮะ
ฮะ
นะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย
ขอบใจมากนะจ๊ะ ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมฉัน
ท่านนายกเคยบอกว่า เด็กที่เข้ามาใหม่เนี่ย แกเป็นคนสอนด้วยมือตัวเอง และแกก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกคน